วันนี้เดี๋ยวพี่โก้นะจะชวนมาขีดเส้นใต้และก็ใส่ดอกจันนะภาษีทรัมป์สะท้อนอะไรบ้าง หลังจากที่เราได้พยายามแล้วทุกวิถีทางต้องบอกอย่างนี้นะ
จริงเหรอ
เอาก็ทำสุดๆแล้วไง
มันล้มเหลวอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะ
เป็นการเจรจาการค้าที่ล้มเหลวแบบ สอบตก
ก็นี่ไงก็มาใส่ดอกจันทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นกับตัวเลข36ทั้งที่เป็นโจทย์ที่ได้มาตั้งหลายเดือน
คือไม่อยากใช้คำคุณสนธิกูว่าแล้ว
ว่าแล้ว
แล้วกูว่าแล้วมาตั้งแต่ยังไม่ประกาศไอ้ Liberty Day ว่าเฮ้ยมันต้องรีบไปคุยเขานะตั้งแต่ก่อน2
ครับ
เมษา
ช้าๆได้พระเล่มงาม
ก็ ให้เขาคนอื่นเขาไปคุยก่อนเราจะได้รู้ว่าท่าทีสหรัฐเขาเอาไง
นะ เราต้องยึดแบบไทยอย่างที่ผมบอกช้าๆได้พระเล่มงาม ไม่เห็นกระรอกอย่าเพิ่งโก่งหน้าไม้
แล้วเป็นไง
เสร็จเลยเห็นไหม
เต็มแม็กเลย นะ
มันเพราะอะไรพี่โก้เอาละ
คือไม่ว่าจะออกมา ให้สัมภาษณ์ยังไงนะคุณพิชัยวันนี้ออกมาพูดบอกเอ้ยเรายังมีความหวังเดี๋ยวเราไปเจรจาเนี่ยแต่ คุณก็พูดเถอะคุณยอมรับความเป็นจริงเถอะว่าคุณล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
โอ้ เขายังบอกพี่โก้ผมเห็นให้สัมภาษณ์วันนี้ว่าเราต้องตกลงกับเขาให้ได้ก่อนวันที่1 สิงหาคมและเชื่อว่าต้องต่ำกว่า36
ก็ผมบอกแล้ว <laughs> มันเลวร้ายที่สุดแล้วคือ36เนี่ยคือไม่ต้องไปทำอะไรเลยฮะคุณพิชัยบอกเอาจดหมายคืนมา ที่ส่งไปเพิ่มข้อเสนอเขาแล้วบอกเลิกคุยก็โดน36
อ๋อ ไม่ไอ้ที่มันจดหมายมันวิ่งสวนกันน่ะมันจะไม่มีผลต่อ
เฮ้ยเขาไม่แยแสเลย
เหรอ
สรุปง่ายๆคือไอ้สิ่งที่ไปเสนอเขาเนี่ยเขาก็รับรู้รับฟัง
ครับ
แต่ไม่ได้เอามาเป็นข้อมูลในการพิจารณา ถ้าเทียบกับเวียดนามที่คุย3รอบแล้วกดลงมาได้เหลือ
ครับ
20% แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเคสของเวียดนามเนี่ยมันเป็นเคสที่ ยอมทุกสิ่ง แต่เขาก็อยู่ในสถานะ position ที่เขายอมแล้วเขาเสียหายไม่มาก
ครับพี่โก้เวียดนาม40เหลือ20นะฮะเขามีเสน่ห์กว่าเราตรงไหนเรามันขาดอะไรที่
นะ ไม่ได้เกี่ยวกับเสน่ห์มันเกี่ยวกับว่าเขายอมอะไรมั่งซึ่งเขายอมเยอะ
ก่อนนี้เราก็เห็นคุณพิชัยเองก็บอกว่าเนี่ย
เขายอมให้ทรัมป์ไปเปิดรีสอร์ท and คาสิโน
ของเราเข้ามาดิอยากเข้ามาดิ
เขายอมให้อะไรกัน รถ SUV สหรัฐเข้า เขายอมซื้อเครื่องบิน
เพิ่ม
เขายอมเรื่องซื้อแก๊สซื้อ เปิดตลาดสินค้าเกษตร 0% ไม่ใช่สินค้าเกษตรด้วย
ครับ
zero tariff ทุกอย่างเลย
ครับ
คือเขาอ้าซ่าเลยแต่เนี้ย option เราตอนนี้ถ้าในมุมกับสหรัฐเนี่ยเรามีอยู่3ทาง
โอ้ ครับ
ทางแรกคือรับสภาพ ก็คือถือว่าข้อเสนอที่ฉันส่งให้ไปสวนไปรอบนี้เนี่ยแกพิจารณาฉันเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
ครับ
ฉันไม่เสนอเพิ่มเติมอีกต่อไปแล้ว
โอเคก็
คือสุดๆแล้ว
ยอมรับ
คือให้ได้เท่านี้
นะ
แล้วถ้าเกิดไปดูแล้ว
คืน
ยังเห็นว่าจะเอาเรา36ก็36 แต่ถ้าใจดีลดมาได้นิดหน่อยก็เท่านั้น
อืม อ๋อก็ถือว่าเป็นคุณกับเรา
เท่าไหร่เท่านั้น ก็คือใช่ก็คือได้เท่านี้ฉันให้เต็มที่ได้เท่านี้
นะ อืมนั่นคือยอมรับสภาพแล้ว
ยอมรับสภาพ
นะ
สอง เพิ่มข้อเสนอเข้าไปอีก
อ๋อ
เพราะตอนนี้รู้แล้วนี่ว่ามัน36แล้วก็ ถ้าเลวร้ายสุด36ถ้า
อืม
ข้อเสนอที่เพิ่งส่งไปล่าสุดเนี่ยถ้ากลัวว่าไม่หนำใจ
ครับ
อยากลดลงมาให้ได้ถึงเหลือเท่าเวียดนามก็ต้องกดลงอีก
สาม อ่า โอ้ กดเท่าไหร่เนี่ย10กว่าเลยนะ นะ
ก็จะกดได้มากได้น้อยก็อยู่ในระหว่าง20กับ36
16 อืม ครับ
สุดท้าย ให้ทุกอย่างขออะไรมา จะขออะไรก็บอกมา
โอ้ที่ยัง uncle อยากได้อะไรบอกหลาน
ก็บอก
ให้ทุกอย่างเลยโอ้โห
อันนั้นอะหวังว่าให้ลงมา20ให้ได้
โอ้โห
ทางเลือกมีเท่านี้ฮะ
คืออย่างที่สองนั้นเนี่ยยังอั้นไว้อยู่แต่อันที่สามเนี่ยอยากได้อะไรเอาไปเลย เพื่อที่จะ มายืนอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเวียดนามคือ 20% เท่านั้นเอง
คือไอ้อันที่สามที่ผมว่าเนี่ยยอมทุกอย่างเนี่ยอาจจะถึงขั้นยอมถอยออกจากบริกส์เลยนะ แต่เนี้ยสิ่งหนึ่งที่เมื่อวานคุยกับน้องนงเนี่ยก็คุยกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันจริงๆถ้าเราคิดมุมนึงเนี่ย
ครับ แล้วจะไปค้ากับเขาทำไมอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ผมกำลังบอกว่าเฮ้ยผมไม่เข้าใจว่าเราไปทำข้อตกลงว่าจะ การค้าสมดุลระหว่างกันภายใน8ปี10ปีอะไรที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่าเราไม่ได้ดุลการค้าสหรัฐอีกต่อไป
โอ้โห
คำถามเนี่ยว่าก็ผมค้าขายกับคุณเนี่ย
ครับเราก็อยากได้สิ
ผมอยากได้กำไรใช่ไหม
อ่า
เพื่อให้ประเทศผมเนี่ยมี
อ่า
growth มี GDP โต
อืม
เพราะถ้าตัวเลขส่งออกคุณสแควร์กับตัวเลขนำเข้าเนี่ย
เท่ากันเลย
GDP คุณไม่มีวันโตหรอก
พี่โก้เราขายของได้400 บาทเราก็หวังจะเก็บไว้สัก300เพราะว่าซื้อของเขา 300
ใช่ใช่
แต่นี่บังคับให้คุณขายได้400คุณก็ต้องซื้อผม400เฮ้ยแล้วผมจะเอาอะไรมาเป็น
คุณจะเอาอะไรเหลือ
อ่า
แล้วเมื่อคุณไม่เหลือแล้วเศรษฐกิจคุณมันจะโตได้ไงวะ
โอ้
ผมก็ไม่เข้าใจ
แล้วเราตัวเล็กๆเท่านี้แล้วถูกบีบว่าต้องค้าขายกันแบบสมดุล
ที นี้มันเรื่องของ balance sheet ง่ายๆว่าถ้าจะสมดุล ทางหนึ่งคือเราขายสินค้าน้อยลง นะฮะแล้วเราก็นำเข้าจากเขามากขึ้น ใช่ไหมฮะมันก็จะกลับมา square กันหรืออีกทางหนึ่งสมมุติว่าเรายังหาทางส่งออกให้ได้เท่าเดิมก็หมายความว่าเราต้องนำเข้าสินค้าเขาเข้ามามากขึ้น
อืม
ใช่ไหมซึ่งเพื่อให้ square แต่สุดท้ายก็คือเอ้าอย่างนี้เศรษฐกิจกูก็ไม่โตสิวะ
มูลค่า คือ มันถูกซับเอาไว้ตรงนั้นทั้งหมดเลย
อืม
ขายเท่าไหร่ก็ต้องซื้อเท่านั้น
อืม
ไม่สามารถที่จะเอาเงินมาทำหลังคาบ้านใหม่ได้เลยพี่โก้จะต่อเรือนชานจะ
อ่า
ปลูกดอกไม้ให้มันสวยๆงามเนี่ยเพราะว่ามันถูกจ่ายไปหมดแล้ว
อ่า
ก็มีอย่างที่ไหนการค้านะ เอาของไปขายเท่านี้แล้วก็ต้อง
และที่มันตลกที่สุดคืออะไร มึงล่อภาษีกู36แต่มึงจะให้กูเปิดตลาด 0%
อ๋อ เออ พี่โก้มันไม่แฟร์นะอย่างเงี้ยนะ
มันอะไรวะเนี่ย
แล้วทำไมแล้วมันเกิดสมดุลตรงไหนเนี่ยคุณตัวใหญ่กว่า
ฮะ อ่า
และเราตัวเล็กเนี่ยและให้เราจ่าย36แต่เวลาคุณจะมาขายเราเนี่ย
อืม
คุณ 0%
คือถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมเป็นรัฐบาลนะผมจะบอกว่าเอาละเดิมเนี่ยคุณทำมาก่อนหน้านี้แล้วคุณเสนอไอ้ข้อเสนอครั้งที่2ไปแล้วที่วันที่หลังจากกลับมาแล้วส่งกลับไปเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อวันจันทร์เนี่ย ไอ้ข้อเสนอใหม่ของคุณเนี่ยรายละเอียดไส้ในผมไม่รู้แต่ถ้าผมเป็นรัฐบาลเนี่ยผมบอกกูให้เท่านี้
อืม
ถ้าจะเอาเพิ่มกว่านี้ ไม่ให้ พอแล้ว
แล้วเราจะ
จะ ลด36ไม่ลดเรื่องของมึง
โอ้โฮ
ก็เท่าไหร่ก็เท่านั้น
พี่ แล้วเรา
เพราะเราต้องมี stand คือการเจรจาต่อรองเฮ้ยมันต้องมีจุดยืนดิวะไม่ใช่แบบโอ้พี่พอเขาต่อมาก็ทำเป็นอิดอิดอ่อนเอาโอเคโอเคให้โอเคโอเคให้
ผม
สุดท้ายก็แก้ผ้าให้เขาอ่ะดิ
พี่โก้ผมเข้าใจนะแต่ถามว่าเราอ่ะแบกน้ำหนักแล้วเบอร์คนละเบอร์เนี่ย
นี่มันยังไม่นับนะว่าไอ้สินค้า transshipment เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเจอนะ
เขา อืม
ชาร์จเราเข้าไปอีกนะแต่สิ่งที่ผมมองก็คือว่าเฮ้ยถ้าเราบอกว่าเราให้ได้เต็มที่เท่านี้แล้วครับ
อืม อั้นเท่านี้แล้วไม่ได้แล้ว
ขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องเอาไพ่มาเล่นกับเขาบ้าง
อืม
เรารู้ว่าเขากลัวบริก
อืม
ชัดเจนเลยว่าสหรัฐเนี่ยกลัวบริกมากถึงออกไอ้
ครับ
additional บ้าๆบอๆ
อืม
10% มาเนี่ย
ครับ
เพราะว่าตลาดของบริกส์เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม
มัน GDP รวมกันเนี่ยหรือการส่งออกเข้าไปเนี่ยมันมากกว่าตลาดสหรัฐด้วยครับ
โอ้ย นะ ประชากรก็มหาศาล อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเอาไอ้บริกส์เนี่ยแหละมาเป็นตัวขู่บ้าง
เอามาขู่บ้าง อา
ผมเอาแค่ว่าทำให้เขามีความรู้สึกว่า เราเนี่ยกำลังจะ ไม่ง้อเขา
อืม
เรากำลังจะเข้าไปหากลุ่มบริกส์แล้ว
เอา กำลังใช้หลักเดียวกันคือการค้าเหมือนกัน
นายกแต่ดันตอนนี้ก็ดันเป็นรักษาการ
โอ้
ไปคุยกับสีจิ้นผิงเลย
ครับ
ไปกะอีกะอ๋อกับจีนเลยว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราจะโดนผลกระทบนะทำเป็นจัดฉากหารือกันหน่อยเนี่ยว่าเด็กหน่อยฉันส่งสินค้าถ้า
ครับ ครับ อืม
transshipment ไอ้การจับได้เนี่ยโดนภาษีอีกเนี่ยเพราะนั้นเราจะร่วมไม้ร่วมมือกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ ฮะ
เพื่อให้ สหรัฐเขามีความรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ยอมเขาหมดอะ
อืม